บรรยากาศสวนอินทผลัม สวนสุขใจอินทผลัมมารับชมแล้วมารับชิม รับชมรับชิมเนาะ ซื้อเป็นของฝาก อันนี้ก็เดินทางไปมจรก็ สั่งโยมไว้แล้วโยมก็ไปเก็บมา และมาแล้วมาแล้ว ก็หวานกรอบเอาไปเป็นของฝากหวานชื่นใจนั่นแหละ ยี่สิบห้าสายพันธุ์เนาะต้นเล็กต้นใหญ่ โอ้กิจการหลายล้านหลายพันล้าน เจริญพร อันนี้ก็มีญาติโยม มาดูมาชมมาซื้อนั่นแหละคุณโยมทุกท่าน หรือว่าเจ้าของสวนก็ไม่รู้ โอ้เจริญพรยามเช้าคุณโยมกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้แวะมาชมอินทผลัม สวนสุขใจอินทผลัมเนาะก็ มาซื้อสั่งโยมไว้ สองร้อยบาทเพราะปัจจัยไม่มี ก็โยมทำบุญมาสองร้อยแล้วก็ทำบุญต่อ ซื้ออินทผลัมไปฝากอาจารย์ที่มจร เมื่อกี้ไปถามเอ่อเจ้าของสวน อ๋อก็มีสวรสมีสีแดงสีเหลือง มีตั้งยี่สิบห้าสายพันธุ์อ่า ท่านไหนอยู่ใกล้ๆก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อคุณโยมวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้ก็เปิด อลังการงานช้างและสุข สุขใจอินทผลัมเลยเนาะ มีมะขามป้อมมีอินทผลัมอ่ามีเสาวรสสีชมพูสีแดงสีเหลืองเจริญพรวันนี้ก็รับชมบรรยากาศสวนอินทผลัมเด้ออยู่นาโพ อ่าบ้านบงนี่แหละจังหวัดบุรีรัมย์บ้านอ่า ตำบลบ้านคูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ อินทผลัมก็ดูเยอะ บางเจ้าเขาปลูกแต่สีเหลืองเลย อันนี้มีสามสามเลยใช่ไหมอันนั้นสับปะรดอะไรอะ
อ่าโอรสสี
สับปะรดแล้วก็สีเหลืองเนาะ
สีเหลืองตอนนี้มีมีสาม
อ๋อ
จริงๆ สีแดงเองก็มีหลายหลายสายแบบ แบบนี้แบบลีลีหน่อยนะครับ
อืม
แล้วก็แบบกลมก็มี แบบลูกยาวเลยก็มี